ตัวนั้นนะตัวมันบอดบ่บอด เป็นโอเคอยู่นะ อยู่พี่น้องอยู่ เออ อ้าวหลุด เออ เหยื่อนอนพี่น้อง หมายเก่า ตกไข่รู้พี่น้องเลยฝนบ่ตกจักมือเว้ย กัดจ่อๆเลยพี่น้อง ปลาอีหยัง โอ้ เอามากัดจังซี่ได้บ่ ป๊าบ บ่อยู่พี่น้อง โอ้ เออมันตามมากัดสิเว้ย เออ กัดจ่อๆเลย กัดที่เผลอ เอาอีกไหม บ่อยู่ โอ้ กัดที่เผลอ ไปใส่ ไปใส่แล้ว โอ้ มันกัดจั่งใดของมันวะ อิหยังเนาะ กัดแล่นเลยบ่ พี่น้อง ลุ้นเลยลุ้นเลย ลุ้นเลย ลุ้นเลย กัดแล่นเลยบ่ เอาเห็นบ่เนาะของ กัดแล่นเลยบ่ คนละตัวพี่น้อง อันนี้คนละตัวกัน โอ้แต่ว่าตัวตัวกัดตัวนั้นตัว ตัวงามกว่านี้หลายเนาะ โอเคครับ สวยๆครับพี่น้อง เก็บปลาครับ เข้าปลาเข้าไปแล้ว กัดแล้วพี่น้องกัดแล้ว อยู่อยู่ลุ้นกันอยู่อยู่ลุ้นกัน อยู่มาอยู่มาลุ้นกันพี่น้องบอกแล้วอยู่อยู่ กัดแล้ว ตัวเดิมเปล่าบ่แน่ใจนะ กัดแล้วครับพี่น้อง ว่าก็หลุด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  อ่ะใส่สวยอยู่พี่น้อง เอาบ่หลุดหรอก อ่ะชมปลาครับพี่น้อง ใส่ก็โอเคครับ บ่แน่ใจว่าตัวเก่าว่ามันกัดหลายรอบแล้วโอเคเก็บปลาครับ เก็บปลา อ่ากลับจากตู้ปลาพี่น้อง ผลงานที่ได้ก็สองตัวสวยๆอยู่ ตัวประมาณสี่ขีดห้าขีด โอเคครับพี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสองอิสาน ริมมูลเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่น้องต่อไปนะพี่น้อง ขอบคุณครับ